สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .5 เนาะวันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเรื่องการคูณเศษส่วนนะคะ ซึ่ง เป็นเรื่องที่เรายังไม่เคยเรียนมานะสำหรับป .5 นะคะ วันนี้เนี่ยครูก็จะนำเรื่องการคูณจำนวนนับกับเศษส่วน มาสอนนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าง่ายกว่าการบวกและการลบเศษส่วนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เศษส่วนของจำนวนนับเรามาดูตามรูปกัน มีลูกปิงปองทั้งหมด 6 ลูก เป็นสีขาว 2 ลูก และสีส้ม 4 ลูกนะคะ จากที่เราเห็นเนี่ย ลูกปิงปองสีขาว 2 ลูกนะคะ จากทั้งหมด 6 ลูกเขียนแสดงด้วยเศษ2ส่วน6ของทั้งหมดนะ ก็คือ มีสีขาวอยู่ 2 ส่วนทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ 6 นะคะ ต่อไปมีลูกปิงปองสีส้ม 4 ลูกจากทั้งหมด 6 ลูก เขียนแสดงด้วยเศษ4ส่วน6ของทั้งหมด ก็คือมีสีส้ม 4 จากทั้งหมดก็คือรวมสีขาวด้วยนะคะ 6 ลูก ทีนี้เราจะจัดลูกปิงปองสีเดียวกันเป็นกลุ่มๆนะคะ จะเห็นว่าสีขาวเนี่ยมันมีแค่2กลุ่มนะ เราจึงจะจัดให้เป็นกลุ่มละ2ลูกนะคะ ได้3กลุ่มแบบนี้ เรามาเขียนใหม่นะ เมื่อกี้เรานับเป็นลูกใช่ไหมคะ ตอนนี้เราจะนับเป็นกลุ่ม มีลูกปิงปองสีขาวอยู่ 1 กลุ่มจากทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ เขียนแสดงด้วยเศษ1ส่วน3ของทั้งหมด ต่อไปมีลูกปิงปองสีส้ม 2 กลุ่มเห็นไหม จากทั้งหมด 3 กลุ่มนะคะ เขียนแสดงด้วยเศษ2ส่วน3ของทั้งหมดนั่นเองค่ะ เรามาดูเศษส่วนของจำนวนนับกันต่อนะคะ ซึ่ง มาดูข้อนี้ เศษ2ส่วน3ของ 12 เป็นเท่าไหร่นะคะ อย่างแรกครูก็มีรูปมาทั้งหมด12 รูปนะคะ เศษ3ส่วน2ส่วน3มันคือการแบ่งใช่ไหมคะ ฉะนั้นตัวส่วนที่เป็น3เนี่ยเราจะแบ่ง 12 นี้นะคะให้เป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะ ให้เป็น3กลุ่ม พอแบ่งเป็น3กลุ่มเสร็จปุ๊บเป็นยังไงคะ เราจะเอามาแค่2กลุ่มเท่านั้นนะ พอมันเป็น2กลุ่มปุ๊บนักเรียนดู รูปที่ระบายสีนะคะ 2กลุ่มของเรา มันมีรูปที่ระบายสีอยู่เท่าไหร่เอ่ย มีอยู่เท่าไหร่คะ 8 รูปใช่ไหมคะ ฉะนั้นเศษ2ส่วน3ของ 12เนี่ยก็เลยเท่ากับ 8 นั่นเองค่ะ ต่อไปเศษ4ส่วน5ของ15เป็นเท่าไหร่นะคะเศษ4ส่วน5ของ15ก็ดูจากรูปนะครูมีรูปสามเหลี่ยมอยู่15รูปใช่ไหมคะ15รูปนี้นะคะ อยากทราบเศษ4ส่วน5ของมันตัวส่วนที่เป็น5ตัวส่วนคือการแบ่งใช่ไหมอย่างที่ครูเคยบอกนะคะการแบ่งฉะนั้นเราจะแบ่ง15นี้ออกเป็น5กลุ่มด้วยกันนะออกเป็น5กลุ่ม ก็จะได้กลุ่มละ3ใช่ไหมคะได้กลุ่มละ3ปุ๊บ เศษ4ส่วน5เขาต้องการแค่4ส่วนเท่านั้นเขาต้องการแค่4ส่วนฉะนั้นเราจึงเลือกมาแค่4กลุ่มนะคะพอได้4กลุ่มปุ๊บมันก็จะเป็นเศษ4ส่วน5ใช่ไหมเรามาดูรูปที่ ระบายสีนะคะรูปที่ระบายสีมีอยู่เท่าไหร่นะเราก็มานับดูนะคะมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย มีอยู่ทั้งหมด12รูปนะคะเพราะฉะนั้นเศษ4ส่วน5ของ15ก็คือ12นั่นเองค่ะ
รับชมคลิปที่2ต่อเลยนะคะ